สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับวันนี้เราก็จะเอางานมานำเสนอก็คือ งานซ่อมการ์ดจอของตัว MSI นะครับก็คือรุ่น P106-100 นะครับคือ Miner เป็นการ์ดจอที่เอาไว้ขุดเหมืองโดยตรงนะครับผมการ์ดจอตัวนี้ลูกค้า ได้ระบุมาให้เลยนะครับ ว่าเป็นการ์ดจอที่ขุดไม่ได้นะครับขุดไม่ได้ เราก็เลยมาเช็คนะครับว่าการ์ดจอที่ลูกค้าเนี่ยขุดไม่ได้สาเหตุเกิดมาจากอะไรนะครับ เราก็ทำการเช็คไฟภาพรวมทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ มาเจอจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือทุกชุดนี่ครับมีวงจรคือไฟออกหมดนะครับ พวกนี้ออกประมาณ 0.9 0.9 หมดเลยนะครับ พวกนี้ออกหมดเลยออกครบทุกอย่างนะครับอันนี้ก็บอกชุด 5 โวลต์ชุด 12 โวลต์ชุด 0.9 โวลต์นะครับผม ไฟที่ อันนี้ชุด 12 โวลต์ครับชุดที่ไม่ออกเลยก็คือไฟ 1.3 โวลต์ก็คือไฟของชุดแรมนะครับผมตัวนี้ใช้เป็น 1.3 โวลต์นะครับ เราก็อันนี้เราก็จะมาซูมให้ดูนะครับพอสาเหตุที่มันทำให้การ์ดจอตัวนี้ขุดไม่ได้ก็เพราะว่าไฟแรมมันไม่ทำงานนั่นเอง สาเหตุของที่มันไม่ทำงานนะครับ ก็นี่เลยเห็นไหมครับ สภาพมันเหมือนว่าโดนคราบตะกงตะกันหรือคราบน้ำนะครับ เพราะว่ามันก็เลยทำให้ลายปริ้นเนี่ยขาดไปหมดเลย เราก็เลยต้องมีการต่อลวดแบบนี้ครับลวดแบบนี้มันเป็นเหมือนคล้ายลวดทองแดงนะครับ มันจะมีฉนวนหุ้มที่ ตัวลวดอีกทีนะครับ ไม่ใช่ว่าแตะแล้วจะถึงกันนะครับ มันคล้ายๆลวดทองแดงนั่นแหละครับ มันจะมี มันเหมือนว่ามีสารเคลือบอยู่นะครับ มันจะไม่ช็อตนะครับ ถึงจะไปโดนโครงอื่นก็ไม่ช็อตนะครับ เพราะมันมีสารเคลือบอยู่ ถ้าสารเคลือบไม่ลอกก็ไม่เป็นไรนะครับ ชุดไฟที่ทางช่างของทางร้านได้ทำไปก็คือ มันจะมีชุดไฟที่หายไปนะครับ ก็คืออันนี้เป็นชุดไฟ 5 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่า 5 โวลต์ตัวนี้มันหายไปนะครับ มันจะทำให้ตัว IC ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับจะทำให้ระบบมันหายไปนั่นเองนะครับ แล้วชุดไฟที่มันหายอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้ คือชุดที่เราต่อเนี่ยเป็นชุดที่สำคัญสำคัญหมดเลยนะครับ ขาด ไปชุดใดชุดหนึ่งนี้ไม่ได้นะครับ เพราะถ้าขาดไปชุดใดชุดหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้การ์ดจอเปิดไม่ติดนั่นเองนะเปิดติดนะครับ แต่ไม่สามารถขุดได้นั่นเองนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเก็บสายทีนะครับ อันนี้เรามาทำนั่นเฉยๆนะครับผมแต่อันนี้การ์ดจอเสร็จไปแล้วนะ แล้วอีกชุดหนึ่งก็เป็นไฟ 3.3 โวลต์นะครับ ซึ่ง ตาปลาจุดตรงนี้มันหายไปนะครับ ทางช่างทางร้านก็เลยต้องทำการจ้ำนะครับจ้ำข้ามฟากนะครับ ก็คือฟากจากอีกฟากหนึ่งก็มาทางนี้ นี่นะครับผม <laughs> มันต้องทำแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ เราจะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ลูกค้าก็ต้องเลือกนะครับ ว่าจะเอาใช้งานได้หรือเอาใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าใช้งานได้สภาพมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้นี่เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงเก็บให้ มันเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็มาทำให้ดูนะครับผม ส่วนช่างที่ทำนี่ก็คือผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับ จะมีช่างอีกคนหนึ่งเป็นคนทำนะซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็ <laughs> ต้องใช้กล้องต่อนะครับ ต้องใช้กล้องต่อกล้องส่องนะ กล้องอันนั้นต้องใช้ตานะครับ ส่วนกล้องนี้ไปต่อที่จอนะครับอันนั้นเป็นแมนนวลอันนี้เป็นดิจิตอล <laughs> โอเค ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ซ่อมชุดไฟนะครับ หลักๆเลยนะครับ ไฟมันต้องออกครบทุกชุดนะครับ ถ้าออกไม่ครบทุกชุด มันก็จะไม่สามารถทำให้การ์ดจอขุดได้นะครับ อันนี้คงไม่ต้อง test ได้ดูนะครับ เพราะว่าชุดที่ test ก็เราก็ run manual อยู่นะครับ ไอ้ที่ตั้งเป็นกองนี่ก็คือเป็นของการ์ดจอนี่แหละครับผม โอเค ก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นงานที่ค่อนข้างจะใช้เวลาและค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับ งานจะค่อนข้างจะละเอียดมากเลย เห็นไหมครับ R นี่ต้องหามาใส่เพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่าต่อตรงๆเลยไม่ได้นะครับ เคยต่อตรงๆไปแล้วนะครับ มันทำให้ตัว IC เนี่ยมันไหม้นะครับ เราก็เลยต้องหา R มาคร่อมสภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่า ลายมันขาดหมดครับ เราต้องทำการบัดกงบัดกรีอะไรเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว การ์ดจอของตัวนี้ก็เป็น P106 นะครับ เป็นการ์ดจอขุดเหมืองโดยตรงนะครับ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่รับชมแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ